สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับในวันนี้เรามาอยู่กันในคลิป 7 เกมอินดี้น่าเล่นจากงานเทศกาล Steam Creature Collector ของปี 2025 กันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่เคยทำเกมแนวที่เป็นสายสะสมสัตว์ประหลาดหรือว่าสะสม monster เลยนะคะ แล้วก็บังเอิญเราเพิ่งมีโอกาสได้เห็นว่า Steam เนี่ยมีงานเทศกาลเกี่ยวกับ genre นี้ด้วย เราก็เลยถือโอกาสที่จะมาบอกเล่าเกมอินดี้ในแนวนี้ที่น่าสนใจเนี่ยให้กับเพื่อนๆทราบกันนะคะ เผื่อว่าใครอยากที่จะหาอะไรมาสนอง need ความอยากเล่นเกมแนวโปเกมอนของตัวเองค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกมในงานเทศกาลครั้งนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเกมที่มีความคล้ายโปเกมอนแบบจ๋าๆเลย กับเกมที่อาจจะเรียกได้ว่าแค่มีองค์ประกอบของการสะสมสิ่งมีชีวิต หรือว่าสะสมสัตว์ประหลาดเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบเล็กๆเฉยๆค่ะ และลำดับในการนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นตามลำดับในเรื่องของการมีองค์ประกอบเยอะไปน้อยนะคะ รวมถึงเป็นในเรื่องของการที่ลดเยอะไปน้อยด้วยค่ะ ซึ่งจะมีการลดตั้งแต่ 90% ไปจนถึง 40% ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ nexomon กับ nexomon Extinction ค่ะ ซึ่งเราทำการแพ็กเกจรวมกันมาเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมันก็ให้ feel เหมือนกับภาคของโปเกมอนค่ะ ก็คือ nexomon เนี่ยจะเป็นภาค Red Blue Green ส่วน Extinction เนี่ยก็เทียบได้กับ Gold and Silver นะคะ และแน่นอนจากที่เพื่อนๆได้เห็นใน trailer แล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตัวเกมของ nexomon ทั้งสองภาคเนี่ยก็คือมีความคล้ายคลึงกับโปเกมอนเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะ 100%เลยค่ะ แต่ว่าในตัวเกมนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของระบบอยู่บ้างค่ะ อย่างเช่น Starter เนี่ยในเกมนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือก 7 ตัวนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ แต่ที่เราชอบเลยก็คือกราฟิกค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนฟังแล้วสนใจเกมนี้เนี่ยเราแนะนำว่าควรเล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งเพื่อที่จะได้ทราบเนื้อเรื่องของเขานะคะ ซึ่งในงานเทศกาลครั้งนี้เนี่ยภาคแรกลดราคาอยู่ที่ 50%ส่วนภาคที่2เนี่ยลด 90%ค่ะทำให้ราคารวมกันทั้งหมดเนี่ยเหลือเพียงราคาประมาณ 135 บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับคอนเทนต์มากเลยค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ 2 ของคลิปกันดีกว่าค่ะ ซึ่งก็คือ Monster Sanctuary นะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมแนว Metroidvania นะคะ ก็เลยเลือกใช้มุมมองด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีการใช้ประโยชน์จากความสามารถต่างๆของ monster ที่เพื่อนๆมีเนี่ยในการเดินทางบน map นะคะ แต่ว่าในเรื่องการต่อสู้เนี่ยก็ยังคงเป็นในรูปแบบ Turn Based ค่ะ ซึ่งนอกจากการเล่นตามปกติแล้วเนี่ย เกมนี้ก็มีโหมดการเล่นให้เลือกเล่นหลากหลายรูปแบบนะคะ เพื่อให้การเล่นซ้ำไม่น่าเบื่อค่ะ รวมถึงเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะ PVP ออนไลน์กับชาวบ้านเขาได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือในงานเทศกาลครั้งนี้เกมนี้ลดราคาถึง 75%ด้วยกันค่ะ เหลือเพียงราคาประมาณ 222 บาทเท่านั้น ถ้าซื้อในราคานี้เนี่ยเรารับรองเลยว่าคุ้มค่ากับคอนเทนต์ที่ได้รับแน่นอนค่ะสำหรับเกมที่ 3 ของคลิปที่เราเลือกมาก็คือ anode Heart ค่ะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวกึ่งๆ Open World RPG ที่มีธีมที่เรารู้สึกว่าเอียงไปทางดิจิมอนนะคะ จากการที่ตัวเกมเนี่ยเซตอยู่ใน โลกที่มีเน็ตนะคะ และสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากในเน็ต หรือก็คือทามะเนี่ยก็ส่งผลต่อโลกความเป็นจริงด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือสไตล์ดิจิมอนนั่นแหละ โดยในเกมนี้เนี่ยจะมี monster ให้สามารถเลือกจับหรือว่าเลือกนำมาเป็นพวกได้เนี่ยประมาณ 140 ตัวด้วยกันค่ะ รวมถึงมีเทคที่สามารถเรียนรู้ได้เนี่ยมากกว่า 300 เทคนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเกมนี้เนี่ยยังมีระบบการต่อสู้ด้วยการ์ดที่เป็นมินิเกมด้วยนะคะ รวมถึงสิ่งสำคัญในเกมแนวสาย Monster Tamer หรือว่า Creature Collector เนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะผสม monster หรือว่าทำการ Reboot Monster ให้มีการเกิดใหม่โดยที่มี stat ที่ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ เกมนี้ลดราคาถึง 60%ด้วยกันนะคะ เหลือเพียงราคาประมาณ 148 บาทเท่านั้น เอาละค่ะ มาต่อกันอย่างรวดเร็วกับเกมที่ 4 ของคลิปกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นเกมที่เราว่าน่าจะคอนเทนต์จุกๆที่สุดในคลิปแล้วค่ะ นั่นก็คือ Siralim Ultimate นะคะ โดย Siralim Ultimate เนี่ยจัดว่าเป็นเกมที่ 4 ของซีรีส์ siralim นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีมาแล้ว 3 ภาคด้วยกันค่ะ โดยในตัวเกมเนี่ยก็เป็นเกมแนว RPG ที่เพื่อนๆจะสามารถเลือกจับ monster มาใช้งาน แล้วก็ทำการ fusion monster เพื่อให้ได้ monster ที่มีรูปแบบแล้วก็ทักษะ skill ที่ต้องการนะคะ ซึ่งในตัวเกมเนี่ยก็จะมี monster ให้เพื่อนๆเลือกจับเลือกมาใช้งานหรือเลือกมาสร้าง combo เนี่ยมากกว่า 1,200 ตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งเราว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่มี monster ให้เลือกใช้เนี่ยมากที่สุดในเหล่าเกมอินดี้ที่เราเคยเห็นมาก่อนเลยค่ะสำหรับในเรื่องของการต่อสู้ก็จะเป็นในสไตล์ของ Party Based Turn Based นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะสามารถมี monster ในทีมในการต่อสู้แต่ละครั้งได้ครั้งละ 6 ตัวด้วยกันค่ะ โดย monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่เป็น passive ติดตัว แล้วก็มี skill ที่สามารถเลือกใช้ได้แตกต่างกันไปนะคะ นอกจากนี้คลาสหรือว่าอาชีพของตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยที่สามารถเลือกได้ในตอนต้นเกม ก็จะส่งผลต่อ skill และทักษะที่ตัวละครของเพื่อนๆจะมีในแต่ละรอบการเล่นด้วยค่ะ ในส่วนของเนื้อเรื่องของเกมอาจจะมีคอนเทนต์ประมาณ 20 กว่าชั่วโมง แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะสามารถทำได้ในระหว่างการเล่นที่นอกเหนือจากในส่วนของการเดินเนื้อเรื่องนะคะ รวมถึงมีฟีเจอร์ใหม่ๆให้ปลดล็อกอยู่เรื่อยๆค่ะทำให้เกมนี้เนี่ยมีคอนเทนต์ที่เยอะมาก เรียกได้ว่าเล่นได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ในงานเทศกาลครั้งนี้เกมนี้ลดราคาอยู่ 50% ด้วยกันค่ะ เหลือเพียง 200 บาทเท่านั้น ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเรามองว่าคุ้มค่ามากแน่นอน เมื่อเทียบกับคอนเทนต์ที่ได้รับนะคะสำหรับเกมที่ 5 ของคลิปที่เราอยากที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังก็คือ dicefolk นะคะ ซึ่ง dicefolk เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งใน genre ที่มีการสะสมสัตว์ประหลาดค่ะ แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยจะมาในลักษณะของเกมแนว Roguelite Deck Builder นะคะ หรือเรียกอีกอย่างเป็น Dice Builder เนี่ยอาจจะตรงมากกว่าค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเกมก็คือการนำ Dice หรือว่าลูกเต๋าที่ว่าเนี่ยแหละมาใช้ร่วมกันกับเหล่า monster ที่เพื่อนๆจะสามารถเลือกที่จะจับแล้วก็เลือกนำมา customize ให้เข้ากับทีมของเพื่อนๆในแต่ละรอบการ run นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสนใจเกมนี้เลยก็คืองาน art แบบวาดมือของเขาเนี่ยแหละค่ะ การเสพ art เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราชอบมากอยู่แล้วนะคะทำให้เกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรามองว่าน่าสนใจค่ะ ประกอบกับการที่ในงานเทศกาลครั้งนี้เขาลดราคาถึง 50% ด้วยกัน เหลือเพียงราคาประมาณ 158 บาทเท่านั้นทำให้เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะคุ้มค่าน่าจับจองค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ 6 ของคลิปกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่เราอาจจะเคยพูดถึงมาก่อนหน้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเข้ากับธีมในงานเทศกาลครั้งนี้จริงๆค่ะ นั่นก็คือ Bloomtown A Different Story ค่ะ โดยเกมนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมในสไตล์ Persona ค่ะ เนื่องจากในตัวเกมเนี้ยก็จะเป็นเกม Turn Based RPG นะคะ แล้วก็มีองค์ประกอบในเรื่องของการที่จับปีศาจหรือว่าศัตรูเนี่ยมาเป็นพวกค่ะ รวมถึงมีระบบการเล่นที่เป็นระบบแบบโซเชียลด้วยนะคะ รวมถึงการที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ในเมืองได้ค่ะ แต่ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเนื้อเรื่องและก็setting ของเกมนะคะ ที่จะอยู่ในช่วงปี 1960 ในเมืองในตะวันตกนะคะ ใครที่ชอบเกมอินดี้ JRPG ที่มาในสไตล์งาน art แบบ Pixel Art แล้วเนี่ย เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองมากค่ะ โดยเฉพาะในงานเทศกาลครั้งนี้ที่เกมนี้ลดราคาถึง 50%ด้วยกัน เหลือเพียงราคาประมาณ 248 บาทเท่านั้นนะคะ และแล้วเราก็มาถึงเกมสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่ลดน้อยที่สุด แต่ก็ยังคงจัดว่าเข้ากับธีมใน งานเทศกาลครั้งนี้อยู่ดีนะคะ
Embark on a planet-hopping adventure like no other.
นั่นก็คือเกมที่ ชื่อว่า Beyond Galaxyland ค่ะเกมนี้เป็นเกมแนว
From humble beginnings
Adventure RPG สายเน้นเนื้อเรื่องที่มาในมุมมองด้านข้างแบบ 2.5 มิตินะคะ
to cataclysmic conclusion, the wonders of Galaxyland await.
และที่แตกต่างจากเกมอื่นๆในคลิปมากที่สุดเลยก็คือธีมของเกมนี้ค่ะ ที่จะ มาในแนวไซไฟ
Explore a cosmic cluster of planets teeming with friend and foe alike.
สายตะลุยท่องอวกาศนะคะโดยเพื่อนๆจะได้ รับบทบาทเป็น ดักนักเรียนมัธยมปลายที่ได้เดินทางเข้าสู่ galaxyland ซึ่งก็คือระบบสุริยะของดาวเคราะห์ที่มี
Engage in tactical turn-based combat alongside your ragtag crew
ลักษณะคล้ายสวนสัตว์นะคะเพื่อที่จะทำการกอบกู้โลกค่ะ
of misfits.
โดยในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็จะได้พบกับเหล่าตัวละครที่น่าสนใจ
Collect bizarre alien creatures ready to unleash upon your unsuspecting opponents.
แล้ว ก็ได้ต่อสู้กับศัตรูที่โหดเหี้ยมและเก่งกาจนะคะ และในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยดักก็จะ
Challenge the universe's most wanted with epic boss battle events.
สามารถทำการจับ สิ่งมีชีวิตที่พบเจอเนี่ยมาใช้ในการต่อสู้หรือว่ามาเป็น buff เพื่อช่วยในการต่อสู้ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมองหาเกมอินดี้แนวเนื้อเรื่องอยู่เนี่ย เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราว่าน่าจัดมาเล่นมา พอกัน กับ Boomtown เลยค่ะ
Shaping up to be an essential RPG.
ที่สำคัญก็คือเกมนี้ในงานเทศกาลครั้งนี้
A perfect fusion of action, exploration, and art.
เนี่ยลดราคาถึง 40%ด้วยกันค่ะ เหลือเพียงราคาประมาณ 210 บาทเท่านั้นนะคะ
Stands toe-to-toe with the RPG's premium.
เรียก ได้ว่าเป็นคุณค่าที่คู่ควรจริงๆค่ะเอาละค่ะ และทั้งหมดนี้ก็ คือ 7 เกมอินดี้น่าเล่นจากงานเทศกาล
Will you solve the mind-bending mystery at the heart of the galaxy
Steam Creature Collector ปี 2025 ที่ เราคัดมาฝาก
and save planet Earth
เพื่อนๆกันนะคะ ไม่ทราบ ว่ามีเกมไหนที่โดนใจ
before the end
เพื่อนๆไหมคะหรือถ้าเกิดมีใครมีเกมใน subgenre นี้มา
comes for us all? Buckle up for the interstellar journey of the entire
แนะนำเราอีกเนี่ยก็ยินดีมากเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามรับชมมันจบคลิปนะคะ
Boldly go.
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Beyond Galaxy.